โอ้ไม่เป็นไร มันจะมีฐานที่เปียกมากกว่านี้ ฐานนี้ชื่อฐานว่า ชิม ไม่ไม่ใช่ ฐานสัมผัส ชิมรสดมกลิ่นนะคะ ฐานนี้ ทำไมถึงต้องมีฐานแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่า เวลาเด็กๆไปสัมผัสอะไรแบบมันในที่มืดๆ หรือว่าไปเดินป่า เราต้องมีการชิมก่อนใช่ไหม ถึงจะรู้ว่านี่มันกินได้หรือไม่ได้ หรือว่าดมกลิ่นแล้ว เฮ้ย กลิ่นใครตายขึ้นอืดแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้รู้ว่ากลิ่นหมาเน่าหรือกลิ่นคนหรือกลิ่นอะไร สามารถบอกได้เลยว่าเออนี่คืออะไร ฐานนี้นะคะไม่ยาก มีการสัมผัส โดยที่แบบลองหลับตาดูจินตนาการนะคะหลับตาดู ลองใช้มือสัมผัสเฮ้ยกลางคืนหรือในน้ำที่เรามองไม่เห็นหรือที่ไหนที่เรามองไม่เห็น เราสัมผัสโดยใช้มือสัมผัสใช่ไหมแล้วเราอยากรู้ว่านั่นคืออะไร บางคนก็อาจจะจับจับคำคำรูปๆดูก็จะรู้ นะคะ พร้อมที่จะรับการฝึกหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมแล้ว เดี๋ยวครูจะให้พี่สามัญ ไปทดลองก่อน โดยจะมีการปิดตาทั้ง แต่อย่าเพิ่งบอกเขานะว่าได้กลิ่นอะไรได้รสอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะมาถามทีหลัง นะคะ ว่าข้างในนั้นสัมผัสแล้วเจออะไรบ้าง ห้ามบอกพอจับแล้วหรืออะไรเงี้ยห้ามร้อนห้ามอะไร อย่าไปรุนแรงกับมันนะคะ เพราะนี่คือเป็นสิ่งที่มีชีวิต เพราะทุกอย่างมันต้องมีชีวิตแล้วมันรักตัวเองเหมือนกันเหมือนที่เธอแบบโดนจิ้มเงี้ยเงี้ยเออได้ ถ้าเอาอุปกรณ์ไปเขกโป๊กอย่างนี้มันก็เจ็บนะ เพราะว่าครูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันงอแงไหมว่ามันจะแบบ กัดบอครูก็บรู ครูก็อยากให้เอาแบบให้เด็กๆสัมผัสโดยตรงแบบของจริงครูก็เลยเอาของจริงมา มันอยู่ในไห แล้วก็มีการชิมรสแล้วก็ดมกลิ่น แล้วให้จำไว้ว่านี่คือกลิ่นอะไร เดี๋ยวครูจะให้ผู้กำกับลงตรงนู้น ตอนนี้คือเอาผ้าพันคอมา ถอดค่ะ แล้วก็ปิดตาให้ไวเร็วๆ ทุกคนเลย ไม่ได้ค่ะนี่ไม่ได้ผ้านี้ไม่ได้ ปิดเลยค่ะ ห้ามโกงนะคะ ห้ามโกง ปิดตรงลูกตาปิดค่ะ ได้เธอแล้วค่ะ
ผมเป็นหวัดนะครับผมไม่รู้จักกินครับ
ก็ไม่รู้ละค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกัน เดี๋ยวเราจะมีผู้กำกับพาไปนะคะ
ชิมรสก็ใส่ลิ้นตัวเท้า
บอกว่าครับดมไหมครับ
เออ
อ่าปิดปิด สำรวจค่ะสำรวจอ่า นี่กี่กงเห็นวะ
กี่นิ้ว
เออ
กูเรายังไม่เห็น
เออ <laughs> อารมณ์ค่ะ
ใครไม่มัดนะ
อ่ะเดี๋ยวแถวแรกนะคะ แถวแรกเร็วๆอ่ะแถวนี้ยืน
แถวแรกยืนยืนขึ้นยืนขึ้น
ใหญ่ยืน
ยืนจับมือกันไว้
เฮ้ยจับมือด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆฐานที่ฐานอื่นกลุ่มอื่นเขาจะมาก่อน
โอ้ยมันยังมาอยู่
นะโมเอาเร็วๆมาเร็วๆคนแรกจับมือกันไว้
ปัดยาไม่ใช่ จับจับจับ
นี่ครูบ้านไทยเอง
ผมมาเองครับ
มา
โอ้ย
นี่โอ้ปวดตา
สิบหกเลยไป
ตา